ท่านโปรดเมตตาพวกผมด้วย เจ้าทำชั่ว เจ้าทำโดยไร้ความปราณี มาตอนนี้เจ้ายังกล้ามาขอความเมตตาอีกเหรอ ท่านพญามัจจุราชได้เตือนเจ้า หากทำสิ่งใดให้ตรองให้ดีๆแต่เจ้ากลับหาได้ฟังไม่
บัดนี้ ถึงเวลาพิพากษาแล้ว สุวรรณ อ่านความชั่วร้ายของมัน
พระเจ้าค่ะ โลกไม่มีที่สิ้นสุด ก่อสัมมาอาชีวะชั่ว ขายยาพิษให้แก่เพื่อนมนุษย์ ไม่สนใจถึงชอบชั่วดี ใจบาปหยาบช้าหลงตัวเองว่าฉลาดประกาศศักดาด้วยการฆ่าเพื่อนมนุษย์โดยไร้ความปราณี
สัตว์นรก มันย่อมหาทางกลับสู่นรกเสมอ เจ้าค้ายาพิษให้กับผู้อื่นทำให้ขาดสติ เขาขอพิพากษาให้เจ้า ไปรับโทษ ในตามโพธานรก เป็นนรกที่มีหม้อเหล็ก ต้มน้ำทองแดงผสมหินกรวดร้อนระอุตลอดเวลา สัตว์นรกเช่นเจ้า จะต้องถูกกรอกด้วยน้ำทองแดงผสมหินกรวดเข้าทั้งปาก เจ้าจะต้องรับโทษอยู่ที่นั่นเป็นเวลาห้าร้อยปีนรก หลังจากนั้นเจ้าจะไปรับกรรมต่อในสัญญาชีวนรก ส่วน สัญญาชีวนรกเป็นเช่นไร
พระเจ้าค่ะ